สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกะเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีพบกับผมอธิชาญคูหาเรื่องรองครับเราพูดถึงเรื่องของช่องทางนะครับที่ทางรายการนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งครับของการที่จะมาร่วมกันกระเทาะทุกกลโกงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราได้ครับโดยติดตามนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage รายการกะเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นมีความเชื่อความศรัทธานะครับหรือว่าจะปฏิบัติดีแน่นอนสุดครับว่าความเชื่อความศรัทธานั้นถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญครับในการที่จะทำให้บุคคลนั้นๆสามารถที่จะมีวิถีมีวิธีการครับในการดำเนินการไปซึ่งความถูกต้องนะครับแล้วก็ส่งผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมครับวันนี้เองครับหากเราจะมาพูดถึงเรื่องของการขับเคลื่อนบริหารจัดการราชการแผ่นดินการพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวไปสู่ยุคของการพัฒนาแล้วก็ต้องพัฒนาภายใต้ความโปร่งใสด้วยนั้นแน่นอนสุดครับว่าการที่จะจัดทำยุทธศาสตร์ต่างๆในการที่จะนำมาใช้ในการขับเคลื่อนมีความสำคัญครับวันนี้เองครับทางด้านของปปชนั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญนะครับที่ได้มีการจัดทำยุทธศาสตร์ขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้งานป้องกันและปราบปรามการแก้ไขปัญหาการทุจริตทุกรูปแบบนั้นสามารถจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็มีประชาชนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานด้วยวันนี้เราคงจะต้องมาพูดถึงเรื่องของการที่จะนำหลักความเชื่อทางศาสนามาใช้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบด้วยเช่นกันครับค่ำคืนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยครับกับทางด้านของท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช ท่านชัยรัตน์ ขนิษฐบุตรนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับท่านครับในช่วงนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปรับฟังนะครับความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนครับถึงเรื่องของการนำศาสนาเข้ามาใช้กับงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบครับ
ถ้าคนมีศีลห้าแล้วก็น่าจะดีขึ้นแหละ
มันมีศีลห้าแล้วคนก็จะแบบจะคิดได้เยอะ พอเขาคิดว่าบาปกรรมมีจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดได้คอร์รัปชันน่าจะน้อยลง ถ้าไม่มีเลยก็คือจะคิดไม่ได้เลย คือจะทำแต่สิ่งเลวๆ
ถ้าทุกคนไม่มีศีลห้า <laughs> มันก็น่าจะเยอะกว่านี้อะค่ะ เพราะว่าถ้าศีลห้ามันก็ยังไปขัดเกลา จิตใจคนได้อะค่ะ
ถ้าคนเชื่อเรื่องเวรกรรมนะศาสนาจะช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวนี้วัยรุ่นโตมาไม่ไม่ค่อยยึดถือในเรื่องเนี้ย เวรกรรมอะไรเขาไม่ค่อยเชื่อ
จริงๆแล้วน่าจะเตรียมพร้อมตั้งแต่เด็กเริ่มเข้าอนุบาลก็คือปลูกฝังในเรื่องของศีลธรรม เอ่ออะไรต่างๆเนี้ยให้ให้เด็กควรจะรู้เพราะว่าเด็กเขาเหมือนผ้าขาวค่ะ เราสามารถใส่อะไรดีให้เขาได้
ครับและค่ำคืนนี้ครับเราจะมาพูดคุยครับกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปชครับขอต้อนรับครับท่านชัยรัตน์ ขนิษฐบุตรครับสวัสดีครับท่านครับ ครับ
สวัสดีครับคุณอธิชาญ
ครับพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการประเทศชาตินะครับที่เราเองมุ่งสู่การขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนานะครับเพื่อที่จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลด้วย ในมุมมองครับของงานป้องกันและปราบปรามการแก้ไขปัญหาการทุจริตแห่งชาติทุกรูปแบบเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างไรครับกับการขับเคลื่อนประเทศชาติครับ
ครับ ผมคิดว่าในเรื่องการขับเคลื่อนประเทศชาตินะครับ ปัญหาที่สำคัญก็คือว่า ประเทศไทยเรายังมีคอร์รัปชันสูงอยู่
ครับ
นะครับ เมื่อเรามีคอร์รัปชันที่สูงอยู่เนี่ย โอกาสที่นักลงทุนต่างชาติก็จะเข้ามาลงทุนกับเราเนี่ย เขาก็มันก็จะน้อยลงนะครับคือเขาก็จะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับเช่นประเทศที่อยู่ในเอเชียด้วยกันเนี่ยว่า
ครับ
ประเทศไหนนี่มีค่าดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชัน สูงหรือต่ำนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่ามันมีค่าดัชนีชี้วัดภาพคอร์รัปชันสูงเนี่ยนะครับก็คือมีคอร์รัปชันน้อยเนี่ยเขาก็อยากจะไปลงทุน
ครับ
แต่ถ้าเกิดประเทศที่เขามีค่าดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชัน ที่ที่มีได้คะแนนน้อยๆเนี่ยแสดงว่าคอร์รัปชันเยอะเนี่ย
ครับ
เขาก็จะไม่ไม่กล้ามาลงทุนนะครับ
ครับ นี่เราพูดถึงในมุมมองของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศนั้นๆด้วย
ใช่ ครับ
นะครับคนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรกับนักลงทุนครับ
มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาที่นักลงทุนเขาจะเข้ามาลงทุนเนี่ย
ครับ
มันจะมีขั้นตอนที่จะต้องผ่านการพิจารณาอนุญาตอนุมัติหลายขั้นตอนนะครับ
ครับ ขั้นตอนต่างๆครับ
ซึ่งในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเขาอาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่ามันมีการคอร์รัปชันในในในทุกระดับของการใช้ดุลพินิจ
ครับ
นะครับในการพิจารณาอนุญาตอนุมัติต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ต้นทุนของเขาจะสูงขึ้น
ครับ
นะครับ เขาก็จะไม่ไม่อยากที่จะมาลงทุนในประเทศที่เขาต้องต้องใช้ทุนสูงๆนะครับ
ครับ
ทีนี้พอ คนมาลงทุนน้อยเนี่ยมันก็มีผลก็คือว่าการสร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็ไปกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วมันก็ไปกระทบกับในเรื่องของสังคมด้วยนะครับ
ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
มันก็จะเป็น ครับพี่น้องประชาชนก็จะได้รับผลกระทบ
ครับจากจุดนี้เองครับเราได้มีการวางยุทธศาสตร์ในการทำงานร่วมกับยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนประเทศชาตินะครับอย่างไรครับท่าน
ยุทธศาสตร์ ของปปช.นะครับคือที่เราเรียกกันว่ายุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นยุทธศาสตร์ที่ที่ต้องมีการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม
ครับ
นะครับต้องต้องไปพร้อมๆกันเนี่ย เราก็จะมีสี่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือว่า เราจะต้องมีการ ปลูกและปลุกจิตสำนึกของ คนนะครับ โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนฐานความคิดของคนในชาติเราเนี่ยให้
ครับ
ให้มีความสำนึกในการรักษาประโยชน์สาธารณะนะครับ นอกจากนี้เราก็จะต้อง มีการบูรณาการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงาน
ครับ
ที่ที่เราจะป้องกันการทุจริตนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม แล้วก็จะต้องมีความร่วมมือกับองค์กรต่อต้านการทุจริตในในระหว่างประเทศด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็น เรียกว่ามันเป็นปัญหาของสากลแล้ว
ครับ
นะครับ และอีก เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องขององค์ความรู้คนที่จะทำงานด้านการต่อต้านการทุจริตก็ดีหรือว่า ระบบบริหารหรือเครื่องมือป้องกันการทุจริตนะครับเช่นกฎระเบียบต่างๆเราก็ต้องมีการ
ครับ
พัฒนาปรับปรุงให้มัน ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ครับนี่คือส่วนสำคัญนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเรามองถึงเรื่องของการปราบปรามหมายถึงว่าเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วเราต้องลงไปปราบปรามแต่ว่างานป้องกันเนี่ยครับในยุทธศาสตร์ต่างๆที่กำหนดขึ้นมานะครับจะมีผลดีอย่างไรกับเรื่องของงานป้องกันครับ
ครับ งานป้องกันเป็นงานที่เราป้องกันไม่ให้เหตุมันเกิดใช่ไหมครับส่วนงานปราบปรามเนี่ยเราทำเมื่อเหตุมันเกิดแล้วแล้วเราก็ไปปราบทีละเรื่องทีละเรื่อง
ครับ
แต่งานป้องกันเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันเหตุที่จะเกิด แล้วเราสามารถที่จะทำได้ อย่างกว้างขวางนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราทำได้อย่างต่อเนื่อง มันก็จะ มีผลให้การทุจริตเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงนะครับ
ครับ
งานปราบปรามก็น้อยลงด้วย
ก็คือเหมือนกับว่าจะหมดไป
นะครับ จะหมดไป
นะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ายังไม่เกิดเราป้องกันไม่ให้ไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมาเนี่ยงานปราบปรามแน่นอนที่สุดก็ตรงนั้นก็จะคือจะหมดไปด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นผลขึ้นมาครับคนนี้เรามองถึงเรื่องของความสำคัญนะครับในยุทธศาสตร์ต่างๆที่ทางปปช.ได้มีการกำหนดขึ้นมานะครับเรื่องไหนครับที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราจะต้องนำมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของงานป้องกันนะครับ
ครับ คิดว่าขณะนี้เรื่องเร่งด่วนที่เราจะต้องทำก็คือว่าในเรื่องการปรับเปลี่ยนทางความคิดของคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการปลูกและปลูกจิตสำนึกของเด็กและเยาวชนนะครับ เพราะว่าขณะนี้ เรามีปัญหาในเรื่องของ ความมีวินัยของคนในชาตินะครับ
ครับ
ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการ ไม่รักษาประโยชน์สาธารณะ เรามีปัญหาในเรื่องของคนเดี๋ยวนี้ จะไม่ค่อยมีน้ำใจช่วยเหลือกันแล้ว
ครับ
นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเรื่องของจิตอาสาเนี่ยจะน้อยลงกว่าเมื่อก่อนนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนฐานความคิดว่า ทำยังไงให้คนเรามีวินัยมีเรื่องจิตอาสารักษาประโยชน์สาธารณะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะต้องเริ่มจากเด็กและเยาวชนนะครับตรงนี้ ที่เราคิดว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญ
เป็นสิ่งสำคัญ นะครับเรามองว่าเด็กๆเยาวชนนั้นสามารถจะสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เขาเกิดขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่นะครับเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ
จะต้องเริ่มตรงนี้
แล้วก็จะมีขบวนการต่างๆอย่างมากมาย
ครับ
นะครับ ตรงนี้เราเน้นในเรื่องของอะไรครับ
เราก็เน้นในเรื่องของ กลไก
ครับ
ที่ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่ใกล้ๆตัวเด็กและเยาวชน
ครับ
นะครับ เขาก็จะใกล้กับ โรงเรียนนะครับใกล้กับศาสนา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยนำเรื่องของ การใช้กลไกทางการศึกษาและศาสนามาใช้ ช่วยในการปรับเปลี่ยนฐานความคิดของเด็กและเยาวชนนะครับ
ครับ ตรงนี้คือความสำคัญครับคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้
เพราะว่าเรื่องของศาสนาเรื่องของการศึกษานะการศึกษานั้นก็จะช่วยให้มนุษย์ของเรานะครับมีความรู้มีความสามารถครับเด็กๆเยาวชนนะครับก็อยู่ในช่วงของการศึกษากันด้วย แน่นอนสุดครับว่าเราจะดูหลักสูตรดูวิชาต่างๆครับในการที่จะลงไปอย่างไรให้เยาวชนนักเรียนนะครับเขามีความรู้มีความสามารถครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองถึงเรื่องของงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบนั้น คงจะต้องใช้เรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งตอนนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญครับที่จะใช้ความเชื่อความศรัทธาเข้ามาในการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนนะครับคนไทยที่จะมีจิตสำนึกในเรื่องของละละอายต่อการทำบาปต่อการทำเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาเกาะติดกันนะครับว่าประเด็นนี้ทางปปช.นั้นได้มีวิธีการจัดการอย่างไรกันบ้างครับ
รีดไถ ส่งสวย จ่ายแปะเจี๊ยะ ติดสินบน ยักยอก เอาสมบัติสาธารณะเป็นของตน สถานการณ์เหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นทุกวันในสังคม เราต้องสูญเสียเงินภาษีไปโดยเปล่าประโยชน์ สูญเสียโอกาสที่จะได้สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต และประเทศต้องสูญเสียภาพลักษณ์ที่ดีงามเพียงเพราะมีคนโกง เราต้องช่วยกันสอดส่องและดูแลผลประโยชน์ของส่วนรวม เมื่อพบผู้กระทำความผิดด้วยวิธีง่ายๆ หนึ่ง ร้องเรียนผ่านเว็บไซต์สำนักงานปปช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ส่งจดหมายมาที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์ศูนย์ เขตดุสิต กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ สาม เดินทางไปร้องเรียนที่สำนักงานปปช สี่ สายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า อยากเห็นประเทศไทยไร้การทุจริตคอร์รัปชัน ช่วยได้ด้วยสายตาที่ไม่ละเลยของพวกเรานะคะ
นมมีประโยชน์อย่างไร
นมให้แคลเซียมต่อร่างกายเราครับ
นมช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ นมทำให้ฟันและกระดูกแข็งแรงค่ะ
นมทำให้หนูสูงขึ้นค่ะ นมทำให้ผมฉลาดขึ้นครับ
วิตามินในนมทำให้หนูสวยขึ้นค่ะ
อย่าหยุดการเจริญเติบโตของหนูด้วยการโกงอีกเลย
คุณผู้ชมครับการที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้เกิดขึ้นนะครับกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น แน่นอนสุดนะครับว่าต้องสร้างให้เกิดความศรัทธาขึ้นมาให้ได้ก่อนครับ ปัจจุบันนี้เองนะครับเราก็ยอมรับกันครับว่าทุกๆคนนั้นมีศาสนาครับในการที่จะน้อมนำหลักคำสอนของทุกๆศาสนานะครับเข้ามาใช้ในการดำรงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืนด้วย วันนี้เองครับทางหน่วยงานปปชนั้นได้มีการนะครับมองเห็นคุณค่าครับมองเห็นถึงความสำคัญของการนำศาสนาเข้ามาใช้ในการปลูกฝังให้กับเยาวชนนั้นมามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะมีจิตสำนึกครับต่อต้านกับการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบด้วย เรื่องนี้สำคัญมากครับท่าน เพราะว่าศาสนาแต่ละศาสนานั้นก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับทุกคนมีศาสนาเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ยครับทางปปชมีการนำอย่างไรครับในการดำเนินงานนะครับให้ศาสนาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเยาวชนทุกๆคนเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้ครับ
ครับ ก็ที่ผมเรียนคุณอธิชาญแล้วว่า เด็กก็จะใกล้ชิดอยู่สองเรื่องนะครับคือเรื่องของโรงเรียนคือเรื่องการศึกษาเนี่ยกับเรื่องของศาสนา
ครับ
ทีนี้ในส่วนของศาสนาเนี่ย เรามีความ ร่วมมือกันนะครับระหว่างไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ
เราทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าทุกศาสนาเนี่ย ก็ สอนให้คนทำความดีนะครับให้ละเว้นความชั่วเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องของการทุจริตก็เป็นเรื่องที่ต้องห้ามไม่ว่าศาสนาใดก็ห้ามแล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับ ตัวอย่างที่ที่เห็นเป็นรูปธรรมในเรื่องความร่วมมือกันก็คือว่า ตอนนี้ทางศาสนาคริสต์ก็มีหนังสือนะครับเล่มเล็กๆที่อ่านง่ายๆก็จะเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องหลักคำสอนทางคริสตศาสนาแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
การทุจริต หรือการกระทำอะไรที่มันมันไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเนี่ย ก็ให้สำหรับให้นักเรียนไว้อ่าน
ครับ
ในอ่านประกอบการเรียนการสอนอะไรต่างๆนะครับ ทางศาสนาอิสลามก็จะมีหนังสือที่เป็นคำสอนทางศาสนาอิสลามที่จะสอดแทรกในเรื่องของ เอ่อ ภัยหรือโทษของการทุจริตนะครับว่ามันจะไปกระทบต่อคนที่ทำอย่างไรต่อครอบครัวอย่างไรนะครับ
ครับ
ส่วนในทาง พุทธศาสนานี้ก็จะมีเรื่องของ
ครับ
เรื่องของการ ทำหลักสูตรให้เด็กนักเรียนนะครับทั้งระดับประถมระดับมัธยมนะครับ โดยสอดแทรกเรื่องการ ป้องกันการทุจริตเข้าไปในหลักสูตรของการ การศึกษาใน ที่ที่มีพระนะครับเป็นคนสอนเนี่ยนะครับ
ครับ
พระที่สอนศีลธรรมในทั่วประเทศเราที่มีอยู่ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปเนี่ยนะครับก็จะช่วย สอนเด็กนักเรียนนะครับในในในเรื่องการสอนศีลธรรมในโรงเรียนก็แทรกเรื่องเหล่านี้เข้าไป
ครับ
เพราะว่าเรื่องเรื่องของการทุจริตมันก็จะตรงกับใน ศีลข้อที่สองนะครับอทินนาทานา
ครับ
ตรงนี้
ครับ พูดถึงมนุษย์ทุกคนนะครับที่มีศาสนาถ้าเกิดว่าทำผิดหลักการของศาสนานั้นๆแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเกรงกลัวต่อบาปได้นะครับ เราจะทำอย่างไรครับให้ความเกรงกลัวที่มันเกิดขึ้นมานี้ มีผลออกมาเป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับการที่นำศาสนาเข้าไปใช้ในการปลูกฝังเยาวชนครับ
ครับ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการ
ครับ
ดูว่า กลไกศาสนาที่เรานำไปใช้ในการป้องกันการทุจริตเนี่ยมันจะเกิด ผลได้อย่างไรนะครับผมคงจะต้องใช้เวลา แต่ว่าเราอาจจะมีการ ประเมินได้นะครับประเมินโดยการ
ครับ
ผ่านทาง โรงเรียนนะครับว่าเด็กเนี่ยเขามี พฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ
ครับ
คือในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนี้เราอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่วัดได้ยาก แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการวัดเชิงพฤติกรรม
ครับ
เราดูความเปลี่ยนแปลงในเรื่องความประพฤติของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความประพฤติ ตัวเขาเองหรือว่า ความประพฤติที่เขาประพฤติปฏิบัติต่อครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าต่อครูบาอาจารย์เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะวัดได้โดยการสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีเนี่ย ก็หมายถึงว่าไอ้กลไกทางการศึกษาก็ดีหรือศาสนาก็ดีเนี่ยเราเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้
ครับ
อย่างได้ผลดีนะครับ
ครับ อย่างเป็นที่ยอมรับนะครับว่าการที่เราจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสร้างตั้งแต่เริ่มต้นก็หมายถึงว่าในตัวเยาวชนเอง
เป็นที่ยอมรับ
เราสร้างตั้งแต่ตอนที่เขาเด็กๆแบบนี้นะครับเป็นการปลูกฝังเอาไว้ให้เขาทำในสิ่งที่ดีงาม ก็จะเป็นการซึมซับเข้าไปอยู่ในจิตใจของเขา แล้วก็เป็นจิตวิญญาณเป็นเป็นในลักษณะของการที่เป็นตัวเป็นตนของเขาที่เขาจะทำความดีเติบโตขึ้นมาได้นะครับย้อนไปในอดีตเนี่ยศาสนาถือได้ว่ามีความสำคัญ มีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับมาถึงในปัจจุบันนี้อาจจะมีเรื่องของการพัฒนาหรือเรื่องของการก้าวไปในสิ่งต่างๆ อาจจะหลงลืมเรื่องของศาสนาด้วยนะครับในแง่มุมของการที่เราอยากจะให้ศาสนานั้นมีความสำคัญต่องานของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับที่จะทำให้เยาวชนนั้นมีความเข้มแข็งนะครับต่อเรื่องของการทำความดี ตรงนี้เนี่ยเรามองถึงอนาคตไหมครับว่าโครงการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราจะเดินทางต่อไปอย่างไรครับ
ครับ เราจะต้องทำให้สิ่งเหล่านี้มีความ ยั่งยืนนะครับมีความยั่งยืน
ครับ
ก็คือว่า ในพูดถึงในเรื่องของการทำงานก็คือว่า เราจะต้องมีการติดตามประเมินผล นะครับในการทำงานเนี่ย
ครับ
ว่าการที่เรานำกลไกทาง ศาสนาไปใช้ก็ดีหรือว่าทางการศึกษาก็ดีเนี่ยนะครับ เราต้องติดตามประเมินผลแล้วก็ดูว่า อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้กลไกนี้มันเดินได้ต่อไปเราก็จะ
ครับ
ทำ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงเนี่ยนะฮะเราเราก็จะต้องต้องนำมาพิจารณาทบทวนนะครับ
ครับ ครับก่อนที่จะนำลงไปสู่เด็กๆนะครับ
ตรง
เรามีการทำแผนการนะครับ หรือว่ามีวิธีการจัดการอย่างไรไหมครับ กับผู้ที่จะถ่ายทอดเรื่องของศาสนาเนี่ยลงไปสู่เยาวชนนะครับ
ครับ ถ้าหากว่าเป็นศาสนา พุทธนะครับที่เราที่เราเน้นในเรื่องของการ
ครับ
ถ่ายทอด ผ่านทางพระวิทยากรเนี่ย ทางสำนักงานปปช.ก็ได้มีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนี้ก็จะมีพระวิทยากรอยู่ทั่วประเทศประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ เราก็ทำหลักสูตร
ครับ
นะครับหลักสูตรขึ้นมาสำหรับเด็กประถมเด็กมัธยมแล้วก็จัดให้มีการอบรมพระวิทยากรนะครับ เสร็จแล้วท่านก็นำหลักสูตรเนี่ยไปทดลองใช้ในโรงเรียนประถมแล้วก็โรงเรียนมัธยม
ครับ
นะครับ ตอนนี้ทดลองใช้ไปแล้ว ก็ เราก็มีการติดตามประเมินผลแล้วก็มีการปรับปรุงหลักสูตรนะครับปรับปรุงหลักสูตรแล้วก็ต่อไปก็จะได้มีการนำไปใช้ ทั่วประเทศ
ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น
นะครับ ครับให้แพร่หลาย
ครับ
ครับ
ในในความคิดของเราเองนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราจะสอนอะไรเยาวชนนะครับ เขาสามารถที่จะเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายต่อไปได้ด้วยซ้ำไป เพราะว่ากลับไปในชุมชนของตนเอง กลับไปหาที่บ้านที่ครอบครัว สามารถที่จะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ ตรงนี้เราคาดหวังไว้ด้วยไหมครับ
เราเราคาดหวังไว้นะครับ คือเราจะเริ่มเราคาดหวังว่าเราจะเริ่มต้นที่ตัวเขาก่อน
ครับ
นะครับ ให้เขารู้ว่าความเป็นคนดีเป็นยังไงความมีระเบียบวินัย เรื่องของจิตอาสาเรื่องของรู้จัก รักษาสาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ให้เขาไปถ่ายทอดให้คนในครอบครัวก่อนนะครับ คือเบื้องต้นอาจจะเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีของครอบครัวพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็จากครอบครัวเนี่ยก็จะไปสู่เพื่อนฝูงเพื่อนที่สนิทสนิทกันนี่แหละนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปสู่ชุมชนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเขาเนี่ยก็เขาก็สามารถที่จะไปขยายสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ต่อไปได้
ครับ
นะครับ
ปัจจุบันครับ พูดถึงเรื่องของเยาวชนนะครับ พูดถึงคนไทยนั้นอาจจะมีความนิยมชมชอบในเรื่องของการทำตามต้นแบบ ทางปปช.เองแหละครับ เราได้มีการที่จะคัดสรรนะครับ ต้นแบบหรือว่าไอดอลนะครับ ของกลุ่มเยาวชนเนี่ยที่เขาสามารถมาร่วมในโครงการนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ย แล้วนำมาเป็นต้นแบบสู่สังคมต่อไปได้อย่างไรครับ
เราก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ เช่นเราเรา เราจะให้รางวัลกับ ศิลปินนะครับเราเคยให้รางวัลศิลปินที่เขา
ครับ
ทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยนะครับพอเรามีงานเช่นว่า ครบรอบวันสถาปนาหรือวันก่อตั้งสำนักงานเราก็เชิญเข้ามาแล้วก็มอบรางวัล
ครับ
นะครับคือพวกศิลปินต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงเนี่ยที่เขา อีกด้านหนึ่งของเขาเนี่ยเขาบำเพ็ญประโยชน์ให้สังคมเนี่ยเราก็ต้องยกย่องเขานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เขาเป็นแบบอย่างให้เด็กและเยาวชนเห็นว่าเนี่ย คนเหล่านี้เขาทำประโยชน์ให้สังคมยังไง นอกจากคนที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับคนที่ไม่มีชื่อเสียงเป็นคนธรรมดาเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าทำความดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่เราก็อยากจะให้สังคมเห็นว่าเขาก็ เป็นแบบอย่างได้นะครับเช่น อาจจะ เก็บตังค์ได้แล้วก็พยายามที่จะส่งคืนเจ้าของเก็บของได้พยายามส่งคืนเจ้าของเนี่ยบางทีเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่อง
ครับ
ที่ไม่ใหญ่แต่ว่าถ้าเกิด
ครับ
เด็กๆเขาทำแล้ว ทำอย่างนี้เนี่ยแล้วเรายกย่อง ให้เขาเป็นตัวอย่างเนี่ย เด็กเขาก็จะภูมิใจแล้วก็เด็กอื่นๆก็จะ
ทำตาม
จะทำตาม
ครับ
นะฮะ
ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างต้นแบบ
ตรงนี้
แล้วก็ให้โอกาสสำหรับต้นแบบดีๆนะครับจะมาถ่ายทอดมาเป็นต้นแบบมาเป็นไอดอลให้กับคนอีกหลายๆคนด้วย
ใช่ครับ อืม
ในการก้าวต่อไปอย่างที่ท่านได้บอกไว้ เพื่อที่จะให้เกิดความยั่งยืน มีการมองถึงอนาคตไหมครับว่ากิจกรรมโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกับการนำศาสนาเข้ามาใช้เนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ
อืม ครับ คือตอนนี้เนี่ยเรา เราก็มีโครงการนะครับว่า ทุกศาสนาที่มาทำงานกับปปชเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามีโครงการอะไรที่เขาอยากจะทำนะครับอยากจะทำก็คือว่า ช่วย นำกลไกทางศาสนา ไป ขับเคลื่อนในเรื่องการป้องกันการทุจริตเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเสนอโครงการมานะครับ เราก็จะ จัด
ช่วย ครับ
จัดเป็นโครงการของปปชเลยทำร่วมกับเขา
ครับก็เป็นการส่งเสริมไปครับ
นะครับคือคือเราเราทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกัน
ครับ อันนี้คือความสำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครับทางด้านของท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปชนะครับ ท่านชัยรัตน์ ขนิษฐบุตรเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับทุกศาสนานั้นก็สอนให้พวกเราทุกคนเป็นคนดีนะครับไม่ว่าจากการให้ความสำคัญกับพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับหรือว่าการที่จะน้อมนำครับหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนั้นมาสร้างให้เกิดเป็นจิตใจเป็นจิตวิญญาณของตนเราเองนั้นอย่าลืมนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อย่างเป็นรูปธรรมนั่นคือการปฏิบัติตนให้เป็นคนดีด้วยเราก็ต้องเป็นคนที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางนะครับที่จะก่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเราทุกคนครับถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันเรื่องนี้ไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันครับในการต่อต้านนะครับแล้วก็มาร่วมกันป้องกันและปราบปรามการแก้ไขปัญหาการทุจริตทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติของเราครับเพื่อประเทศชาติจะได้ก้าวผ่านนะครับในการพัฒนา สู่จุดหมายที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ภายใต้ความโปร่งใสด้วยครับวันนี้ผมอันทิชาญกูหาเรื่องรองครับแขกรับเชิญและทีมงานทุกคนต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาประมาณห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งครับและติดตามนะครับรายการใน Facebook Fanpage กระเทาะเปลือกคอร์รัปชันได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ